ต้องยอมรับนะคะว่าตลาดหุ้นเวียดนามปีนี้ year to date ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาแล้วกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะคะ แต่ที่น่าสนใจค่ะ แม้จะปรับขึ้นอย่างโดดเด่นในตลาดอาเซียนนะคะ แต่ถ้าไปดูแล้วกลับเผชิญกับแรงขายนะคะ จากนักลงทุนต่างชาติถึงประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีนี้ หลายคนถามค่ะพี่วิทย์ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะ ที่มีการคาดการณ์ก็คือเรื่องของตลาด Cryptocurrency โดยเฉพาะตัว Bitcoin นะคะที่ออกมาทำให้ถูกดึงเงินจากนักลงทุนต่างชาติไป เช่นเดียวกับหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอย่าง Tesla ด้วยนะคะ เรื่องนี้มีรายงานที่น่าสนใจนะคะจากทาง Bloomberg นะคะที่พบว่ากระแสความนิยมใน Cryptocurrency กับหุ้นในกลุ่มเทคนะคะของทางสหรัฐเนี่ยได้เบียดบังเสน่ห์ของตลาดหุ้นเวียดนามจนทำให้มีการโยกเงินนะคะจากตลาดหุ้นเวียดนามไปยัง Cryptocurrency แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย โดยเฉพาะในหุ้นกลุ่มยานยนต์ อี วี อย่าง Tesla นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยในส่วนของตลาดหุ้นเวียดนาม Cryptocurrency แล้วก็ในส่วนตลาดสหรัฐเนี่ยผลตอบแทน year to date เป็นอย่างไรนะคะไปดูกราฟิกนี้กันนะคะจากทาง Bloomberg Year to date เนี่ยนะคะ ถ้าเราเห็นตัวเส้นกราฟสีดำก่อน สีดำเนี่ยก็คือตลาดหุ้นเวียดนามนะคะคุณผู้ชมที่มีการขยับขึ้นมาปีนี้ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ Year to date ส่วนทางด้านของตัว Coinbase อี ที เอฟ Tracker นะคะก็ทำ tracking ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะคะ ซึ่งไปดูผลตอบแทนของตัว อี ที เอฟ ที่ล้อเลียนกับราคา Bitcoin เนี่ยก็ขึ้นมาประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาประมาณ สอง เท่าทีเดียวนะคะ ในขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยขึ้นมาประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Bloomberg รายงานค่ะว่าทำไมต้องเราต้องพลอตกราฟนี้มาให้คุณผู้ชมดู เพราะว่า Bloomberg เขารายงานแบบนี้ว่านักลงทุนต่างชาติขายหุ้นเวียดนาม สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ขณะที่นักลงทุนเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งมีเม็ดเงินลงทุนคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนต่างชาติทั้งหมดนะคะ มีรายงานจากทาง Korea Security Depository นะคะ บอกว่ามีการเทขายหุ้นเวียดนามปีนี้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งการเทขายนี้มาจากการที่นักลงทุนเกาหลีใต้หันไปสนใจตลาดหุ้นสหรัฐที่เหมือนจะให้ผลตอบแทนสูงกว่าเมื่อเทียบกับตลาดเกิดใหม่ แต่ที่ดูกราฟิกนี้จะเห็นชัดนะคะว่าถ้า year to date จริงเนี่ย ผลตอบแทนแทบจะไม่ค่อยต่างกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าซื้อเฉพาะตัวหรือทำกำไรเฉพาะช่วงเนี่ยอาจจะมีผลตอบแทนที่ต่างกันได้เช่นกัน ขณะที่ Bitcoin เองนะคะก็ถือว่าเป็นตัวดึงดูดผู้ลงทุน ในตลาดหุ้นเวียดนามให้ดึงเงินออกจากตลาดหุ้นแล้วก็ไปลงทุนใน Cryptocurrency แทนเช่นกันนะคะ โดยการขายของนักลงทุนต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็มีบางส่วนประเมินว่าเป็นการทำกำไรปกติค่ะ เพราะว่าตลาดหุ้นเนี่ยสร้างผลตอบแทนได้อย่างดีทีเดียวนะคะ จึงมีการทำกำไรระหว่างทาง แต่ถ้ากลับไปดูแล้วเนี่ยนะคะ มองว่าการขายในรอบนี้ไม่ใช่เป็นการขายและทิ้งตลาดหุ้นเวียดนาม แต่จะเป็นการขายและจะกลับมาลงทุนในตลาดหุ้นเวียดนามต่อเนื่องจากยังมีมุมมองในเชิงบวกนะคะ นี่คือมุมมองของทางสตีเฟน เมคเคอร์เวอร์นะคะ ซึ่งเป็นหัวหน้าแผนกลูกค้าสถาบันของโฮจิมินห์ซิตี้ Security Corp นั่นเองนะคะ ส่วนความน่าสนใจของตลาดหุ้นเวียดนามเป็นอย่างไรนะคะ ทางด้านของ บี เอ็น พี Paribas Asset Management นะคะ ออกมาวิเคราะห์นะคะว่าถ้าดูแล้วนะคะจากพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ทั้งจำนวนประชากรการเป็นฐานผลิตที่สำคัญของเอเชีย ก็ทำให้มีโอกาสที่นักลงทุนเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่สูงนะคะ ในตลาดหุ้นเวียดนามในระยะต่อไปด้วยนั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ